ก็สวัสดีครับ อยู่กับ Porjai Rider นะครับผมวันนี้ผมก็จะพามาดูเจ้าตัว Royal Enfield นะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นอ่าเปิดตัวใหม่นะครับ กับเครื่องยนต์ สามร้อยห้าสิบซีซีนะครับ ของค่ายทาง Royal Enfield เนาะนี่เราก็อยู่กับเจ้าตัว Meteor สามห้าศูนย์ นะครับ ของทางค่าย Royal Enfield นะครับเนาะคราวนี้อยู่กับพี่หนุ่มคนเดิมครับ
ครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับ
ก็มาดูกับเจ้าตัว Meteor กันบ้างนะครับ ตัวนี้เพิ่งเปิดตัว
ใช่ครับเพิ่งเปิดตัวล่าสุดก็ของทางค่ายก็คือเป็นน้องใหม่
ล่าสุดเลยไหม ของทางค่ายเลยเนาะพี่ อืม ครับ
นะครับ ก็ตัวเครื่องยนต์ สามร้อยห้าสิบ ซีซี
อ่า
นะครับ ตัวนี้นะครับหนึ่งสูบ
ตัวนี้ หนึ่งสูบนะ
นะครับ ใช่ ระบาย อ่า ระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับ ตัวนี้
ครับผม
นะครับ แล้วก็มาดูถึงเรือนไมล์นะครับ
อ่า มา
เรือนไมล์ตัวนี้ก็จะมีเรื่องของ Navigator ให้นะครับ
อ
เชื่อมต่อกับืมือถือนะครับ
ม คือเชื่อมต่อผ่านบลูทูธใช่ไหมครับพี่
บลูทูธใช่ครับ ก็ผ่านแอปจาก
อืม
Royal Enfield เลยครับผม
อ๋อ ต้องต่อโหลดแอปมาเนาะ
มันก็จะบอก ใช่โหลดแอป
ได้ครับพี่
หนึ่งข้อดีของการโหลดแอปเอ่อตัวนี้เรื่องของการอ่าบอกทางนะครับ
ครับ
มันก็จะมีลูกศรให้สามเส้นนะครับ เหมือนทางถนน ถ้าถนนสามทางก็จะมีสามเส้น
อ่า
ถ้าสองก็จะมีสองนะครับ
ครับ ครับ
ถ้าเราจะเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายถึงก่อนนะครับ จะบอกระยะทางตรงที่สามสิบเมตรนะครับ เลี้ยวขวามันก็จะขึ้นสัญลักษณ์สีแดงให้เราเลี้ยวขวานะครับ
อืม นั่นโอเค
มันก็จะปลอดภัยเรื่องของการเราไม่ต้องก้มๆเงยๆในดูในมือถือเนาะ
โอเค เอานี่ก็เป็นออปชันใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะครับเนาะ
นะครับ ออปชั่นใหม่เพิ่มขึ้นมาใช่ครับให้สะดวกสบายขึ้นนะครับ
โอเค ส่วนตัวเรือนไมล์มีอะไรบ้างพี่หลักๆความเร็ว
เรือนไมล์ก็จะ หลักๆปึ๊บ
มีวัดรอบให้ไหมพี่
อ่า วัดรอบไม่มีครับจะก็มีจะมีความเร็วบอกเป็นกิโลเมตรกับเป็นไมล์
อ๋อ ความเร็ว อ๋อโอเค
นะครับ สูงสุดก็ที่หนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของค่าน้ำมัน
ครับผมก็ หลักๆก็จะมีอืมครับ
นะครับ กิโลนะครับแล้วก็เวลา
ครับ trip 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 A trip B อะไรประมาณนี้ใช่ไหม
ทริป ก็จะมี trip A
อ่า โอเค ก็มีบอกอยู่ มีบอกเกียร์ด้วยใช่ไหมพี่
trip B มีบอกเกียร์ด้วยครับจอตัวนี้จะมีทั้งหมดห้าเกียร์นะครับ
โอเค อืม มีห้าเกียร์ครับผมประมาณนี้
ใช่ครับ
ประกับนี่
ประกับสวิตช์ off run ตัวนี้เท่มากนะครับ
<laughs> ไม่ไม่เหมือนใคร
จะไม่เหมือนใครครับผม
เป็นแบบบิดหมุนหมุน
เป็น บิดมุ
เขาเรียกว่า
อ่า แกนโยกดีกว่า อ่าครับผม
<laughs> โอเค
แกนโยก
อ่า โอเคนี่
โยกมาเพื่อสตาร์ท
สตาร์ทครับ
นะครับ แล้วก็ปิด
โอเคแล้วก็ที่สำคัญคือมีไฟฉุกเฉินนะครับอ่าฉุกเฉินให้มาด้วย
off run ไฟฉุกเฉินให้นะครับ ตัวนี้เราก็เปิดได้ นะครับ
อีกฝั่งหนึ่งนะครับ มาดูกัน
ก็จะเหมือนกันเป็นสวิตช์คันโยกเหมือนกันครับมีไฟผ่าหมากพาร์ทให้นะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ไฟสูงไฟต่ำ
ครับ อ่า มีแต่
ไฟเลี้ยว แล้วก็แต่ส่วนตัวนี้จะเป็นเรื่องของสวิตช์ด้านหน้านะครับ
โอ โอ
ตัวนี้
อ่าก็เป็นเลือกที่ตัวของ
นะครับก็จะเป็นเรื่องของตัว
หน้าจอใช่ไหมครับโอเค
ทิป หน้าจอครับเรื่องของโหมด แล้วก็ตัวนี้มีเสริมฟังก์ชัน
อ่า
อ่าครับผม
ครับ มียูเอสบีให้นะครับด้านล่าง
ยู เอส บี พอร์ตมาให้นะครับ ตัวนี้เรียบร้อยแล้ว
โอเค
แล้วก็เชื่อมต่อหรือจะอ่ากล้องก็ได้นะครับ มือถือก็ได้นะครับ
อ่าโอเค ตัวถัง กี่จุน้ำมันได้กี่ลิตรครับพี่ตัวนี้
อ่า ตัวนี้ถ้าตัวนี้อยู่ที่ สิบสามจุดห้า ลิตรครับ
สิบสามจุดห้า ลิตรนะครับอืม
ครับผม ฝาถังน้ำมันก็
ก็เป็นทรงแบบอวบๆนะฮะ
ทรงกลมอวบๆนะครับ
อวบ
ฝาถังไม่ต้องเปิดเหมือนตัว Interceptor แล้ว
ๆ อ๋อตัวนี้
ยกมา
อ๋อ ยกขึ้น
มันมีแกนให้เรียบร้อย
โอเค
ครับยกขึ้น
ไม่ต้องกลัวหล่นหายนะครับ
ไม่ต้องกลัวครับ แล้วก็ปิดก็กดธรรมดา
<chuckles> โอเค
นะครับ
ตัวเบาะก็
เบาะจะเป็นสองชิ้นแยก
อืมก็เป็นแบบ
นะครับ เบาะนั่งเหมือนเกือกม้า
อ่าเกือกม้านะครับ
อานม้านะครับแล้วก็ตัวเบาะหลังเราสามารถถอดตัวนี้ได้นะครับ มันจะมีน็อตให้นะครับเราสามารถถอดเบาะนั่งเดี่ยวก็ได้
ถอด อืมถอดออกได้นะครับ โอเค
นะครับ พวกเอ่อพ่อบ้านกลัวแม่บ้านบ่นนะครับ
ครับ
เราก็ถอดเบาะออกนะครับเราจะได้ไม่มีมีปัญหากับแม่บ้านเนาะตัวนี้
<laughs> โอเคครับผม
นะครับ ถอดเบาะออกนะครับ
เรื่องของโช้คหลัง
โช้คหลังเป็นโช้คสปริง
ธรรมดาทั่วไปนะครับเนาะไม่สามารถปรับอะไรได้นะฮะอืม
ธรรมดาทั่วไปนะครับ ครับผมใช่แล้วก็เรื่องของระบบช่วงล่างข้างหลังก็จะเป็นเบรกดิสนะครับ
ครับผมอืม
หน้าหลัง เอบี เอส ให้คู่นะครับใช่ครับผม
มี เอบี เอสให้นะ อ่า
ส่วนล้อก็จะเป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด
ล้อแม็ก อืม
นะครับ
ก็มีตัดขอบเป็นส
ตัดขอบีสีตามตัวถังครับ
สีตัวถังรถด้วยนะครับเนาะ
ใช่ครับผม
อืม ท่อนี้เป็นท่อเดียวนะฮะ
ท่อออกข้างเดียวครับลูกเดียวใช่ครับ
ยาวเลยนะครับ ประมาณนี้ ด้านท้ายกันบ้างพี่
ด้านท้ายก็จะเป็นไฟทรงกลมนะครับไฟหลังทรงกลม
วงกลม ครับ
นะครับ ไฟเลี้ยวเป็นทรงกลมเหมือนกัน เป็นหลอดไฮโดรเจนนะครับ
อืม โอเค
ปกติ
ครับ
นะครับ
ฝั่งนี้ก็ประมาณนี้ครับ
ครับ
ก็ต้องบอกว่า ราคา มาพูดถึงเรื่องราคากันบ้างดีกว่าพี่หนุ่ม
ราคารถตัวนี้เริ่มต้นที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ราคาถูกมากนะครับ
หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับคุณผู้ชม
แล้วก็ ใช่ครับราคาไม่ได้แบบว่าราคาสูงนะครับราคา
อ่าได้เครื่องยนต์ สามร้อยห้าสิบซีซีนะครับนะ
สามร้อยห้าสิบซีซีใช่ครับ แล้วก็เทคโนโลยีรุ่นใหม่ขึ้นมานะครับ
โอเค แล้วอย่างนี้เรื่องการดาว
ครับผม การดาวน์ตอนนี้ก็จะมีโปรโมชั่นดาวน์ศูนย์เปอร์เซ็นต์อยู่นะครับ
ครับ
มันก็เข้าตามเข้าเงื่อนไขของไฟแนนซ์แต่ละไฟแนนซ์นะครับ
อ่า
ครับผม
อืม
นะครับ
ก็ลองเข้ามาติดต่อดูได้ดีกว่าเนาะที่ศูนย์เรื่องรายละเอียดต่างๆนะครับเนาะ
ติดต่อได้ใช่ครับ ครับหรือเราอยากจะลอง test รถก็ได้นะครับ มีรถให้ test
อืม ตอนนี้มีรถให้เทสด้วยนะครับก็ที่
นะครับ ใช่ครับ
Royal Enfield Rayong นะครับ
นิฟิลระยองครับผม ใช่ครับ
ได้มีหลายรุ่นเลยนะนี่
ครับ
ลองเข้ามาดูกันได้นะครับ
แล้วก็มาดูเรือนใหม่ อ่าไฟด้านไฟด้านหน้านะครับ
อ่าพามาดูเรือนไมล์กันบ้างครับ
ไฟหน้านะครับ
ครับผม
ไฟหน้าเป็นจะเป็นทรงกลมนะครับปึ๊บจะมีไฟ
อานี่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 
daytime นะครับเป็น แอล อีดี ให้นะครับ
ครับ
แล้วก็ไฟนะอ่า
ลาย
ไฟ
daytime
ปกติก็จะเป็นไฮโดรเจน
ธรรมดาเนาะ
นะครับธรรมดาครับผม
อืม
อันนี้จะมี แอล อี ดี ให้ละนะครับ
โอเค
ก็ร่วมสมัยขึ้นมามั่งแล้วครับผม
อ่าร่วมสมัย
ครับผม
ชอบอย่างเดียวคือเรื่องของราคา
ราคาย่อมเยานะครับจับต้องง่ายครับผมใช่
สามารถ จับต้องได้นะครับนะ ใครที่อยาก
ครับผม
อยากได้รถแนวสไตล์แบบนี้นะฮะก็ลองเข้ามาดูกันได้นะครับ
นะ ครับผม ใช่
ราคาแบบ
แล้วก็แนวแนวนี้ อ่า อันนี้ แนะนำนิดนึงเราไป custom เป็นแนวหลายๆแนวได้นะครับจะยกแฮนด์สูงก็ได้นะครับหรือทำ
ครับ อืม ครับ
bobber ก็ได้ครับ
อ่า
bobber ยิ่งทรงสวยเลย
สวยเลย เพราะว่าเบาะซ้อนสามารถถอดออกได้นะครับอืม
ใช่ครับ จะถอดออกได้ใช่ครับ
โอเคครับ ก็ประมาณนี้เนาะกับเจ้าตัว
แมทธิออ
ชื่ออะไรนะพี่
แมทธิออครับสามห้าศูนย์ใช่ครับ
ที่อสามห้าศูนย์นะครับเนาะโอเค ก็ ให้พี่ฝากไว้แล้วกัน
ครับก็ฝากร้านนิดนึงนะครับ Royal Enfield Rayong นะครับสนใจติดต่อสอบถามได้ตลอดเวลานะครับในทางเพจหรือทางเบอร์มือถือก็ได้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ แปด เจ็ด หกนะครับหนุ่มนะครับ ส่วน add ไลน์ก็เบอร์เดียวกับเบอร์มือถือนะครับ add ไลน์มาได้เลยครับ
โอ้
ยินดีที่จะตอบคำถามทุกคำถามนะครับผม
ได้ครับโอเคไงก็
ครับ
ถ้าสะดวกนะครับ ก็ลองเข้ามาดูกันได้ที่ศูนย์เนาะเพื่อที่จะได้สัมผัสรถคันจริงๆนะครับคุณผู้ชม แล้วก็มีรถให้ทดลองด้วยนะครับนะ ก็วันนี้ก็ต้องไงฝากไว้ด้วยครับ กับ Royal Enfield Rayong นะครับ ก็ขอบคุณครับ
ครับ
เดี๋ยวไปลองดีกว่าพี่
โอเค เดี๋ยวมาลองกับตัว Meteor นะฮะ ตัวนี้นะครับ ตัวใหม่ สามร้อยห้าสิบซีซี นะ ของค่าย Royal Enfield นะครับ โอเคโอ้สตาร์ทก็เท่นะฮะ เครื่องยนต์เหลือๆครับป้า นี่ดูแบบเป็น forward ด้วยนะ <laughs> แล้วก็ท่านั่ง แฮนด์ตอบรับกับมือดีฮะ แล้วก็ เนี่ยดูเหมือนขี่สี่แปดเลยครับ ด้วยความที่มันเป็นพักเท้าแบบว่า เหมือน forward อะแต่ว่ามันไม่ใช่นะ เออ ขี่ในเมืองได้สบายๆนะ กับเครื่องยนต์แค่ สามร้อยห้าสิบซีซีนะครับ สำหรับมือใหม่นะ หรือคนที่ชื่นชอบรถสไตล์แบบนี้ก็ นะ มาลองดูครับ แล้วก็เรือนไมล์เป็นแบบออกแนวดิจิตอลนิดหนึ่งนะครับ โอ้ตัวนี้ขี่สบายเลยครับ กับเครื่องยนต์ สามร้อยห้าสิบซีซี ก็ ก็ตามสไตล์นะฮะ กับเครื่องยนต์ขนาดเล็กนะฮะ จะให้แบบบิดกระโชกโฮกฮากเลยก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับ แต่ว่า นุ่มนวลคลัตช์นุ่มสบายมากเลยครับ นะ ท่านั่งสบายนะ ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง คือมันสบายครับคันนี้ขี่เล่นๆได้นะ กับค่าตัวแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับ ก็กับค่าย Royal Enfield ใครที่ชอบทรงแนวนี้รถสไตล์แบบนี้นะ ก็ มาลอง test กันได้นะ แล้วก็ลองเข้ามาคุยกันดูครับ ไม่ซื้อไม่ว่าแต่มาลองดูก่อนนะ ก็ตามสไตล์ครับสไตล์ผมเลย อยากให้แบบใครที่ชื่นชอบก็มาลองเนี่ย คือผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบรถนะครับเนี่ยเห็นไหมผมมา ไม่ซื้อไม่เป็นไรผมก็มาลองแค่นี้ผมก็มีความสุขของผมแล้ว <laughs> ขี่สบายมาก ดูดิแต่งหลายๆแนวด้วยนะฮะ นี่แปดสิบนะครับ ผมบิดแปดสิบแล้วเนี่ย กำลังสบายๆดีๆเลยห้าเกียร์ เยี่ยมเยี่ยม ช่วงล่างดีนะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันครับ